หมู่ที่เก้าซึ่งตอนนี้หมู่ที่เก้าก็หลังจากที่ท่านจิรนันท์ขุนนามวงศ์ท่านผู้ใหญ่ได้เกษียณอายุราชการไป
ครับผม
ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ทราบข่าวว่าบ้านหนองเวียงตำบลทุ่งชัยหมู่ที่เก้านะครับมีความสามัคคีกันตอนนี้มีหนึ่งเดียวเป็นทีมที่มี
แม่เฒ่า
<laughs> เป็นแม่เป่งเป็นหัวหน้าเลยมันนี่
เป็นแม่เฒ่าน้ำ
เออ
แต่ไปใส่มาใส่กับพ่อได้เล่านี่ล่ะ
เออ
ไปเที่ยวแล้วก็เอิ้นไปน้ำ
ครับทีมจากโรงเรียนบ้านโนนแดงโนนม่วงอำนวยการโดยท่านผู้อำนวยการนรัตพรแก้วอุดม
ครับผม ครับรางวัลพิเศษเด้อ
นะครับแล้วก็ประพันธ์แล้วก็ฝึกสอนเนื้อหา
คุณพ่อสด
การขับร้องโดยท่านปราชญ์ตำบลทุ่งชัยคุณพ่อสดโปร่งจิตครับ
ครับผม
มีรางวัล กำลังใจให้กับลูกๆรัฐเพ็งแจ่ม นะครับผอ.กัญญามั่งมีอีกท่านหนึ่งไม่ทราบนามก็ขออภัยนะครับขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจ ที่มอบให้กับลูกๆนักเรียนจากโรงเรียนบ้านโนนแดงโนนม่วงแล้วก็คุณแม่นั่นมาแล้วครับมามอบให้กับลูก มาแล้วครับคุณแม่ใส่เสื้อสีม่วงแม่ขับร้อง สรภัญญะจากหมู่ที่เจ็ดโนนแดงโนนม่วงด้วย ครับขอบคุณนะครับ
ต่อไปเรียนเชิญประธานอรพินนะครับจับฉลากยุวชนครับผม
จับแล้วจับแล้ว
จับหรือเปล่า
ท่านรองสมบูรณ์นนศรีครับ
โอ้จับหรือเปล่า
ต่อไปเรียนเชิญท่านรองสมบูรณ์นนศรียังไม่ได้จับ ยังไม่ท่านได้จับ เรียนเชิญท่านรองสมบูรณ์นนศรีจับ
อ๋อ
เหลือทีมเดียวจับเนี่ย
อ๋อก็สิให้จับยังวะไหม
ทีมเดียวก็จะให้จับ
ก็สิให้จับมันสิเป็นหยังเจ้าพ่อได้จับพ่อเจ้า
ต่อไปจะเป็นประเภทยุวชนทีมสุดท้ายนะครับ
เอาเมดละบัดนะ ทีมสุดท้ายเด้อบัดนี้
ต่อจากนั้นก็จะเป็นแม่บ้านประชาชนทั่วไปอย่างเดียว
น้องใหม่ริมห้วย
ทีมใดล่ะ หมู่หมู่สี่ป่ะ
น้องใหม่ริมห้วย
ของ
น้องใหม่ขอร้องบ้านขวาวนะครับอ่า
ก็ ท่านรองสมบูรณ์ได้ได้ได้จับถือทีมเจ้าของ
อย่าลองก้อนหมอไหน วังหันบ้านโนนแดงเพิ่นลองก้อนแม่
ค่ะ กราบนมัสการพระคุณเจ้า ก็สวัสดีผู้นำคณะกรรมการและก็ผู้ชมทุกท่านนะคะ ดิฉันตัวแทนค่ะ นำคณะ น้องเวียงเสียงใสนะคะ วันนี้สีมาสารพันเรื่อง จองขนอยขาแม่นะคะขอรับเชิญรับฟังเลยค่ะ
มาลา ดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา มาตั้งไว้เพื่อบูชา บูชาคุณพระพุทธ บูชาคุณ พระพุทธ สุทธิคุณอันสูงล้ำ สุทธิคุณอันสูงล้ำ บูชาคุณพระธรรม บูชาคุณพระธรรม ในคำสอนพระพุทธองค์ ในคำสอนพระพุทธองค์ บูชาคุณพระสงฆ์ บูชาคุณพระสงฆ์ ผู้ดำรงในพระวินัย ดวงดอกไม้ข้าขอบูชา บัดนี้จะได้กล่าว ประวัติเรื่องราว กองข้าวน้อยข้าแม่ ในสมัยแต่โบราณ ยังมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านตาทอง บ้านนั้นมีอาชีพทำนา
จะกล่าวถึงลูกกำพร้าที่ชื่อว่าเจ้าทอง
เดือนหกฝนตกน้ำนอง จะกล่าวถึงเจ้าทองพาควายไปไถนา เจ้าทองทำนากับแม่ วันนั้นสายแท้รอแม่ไม่เห็นมา เจ้าทองหิวข้าวจนตาลาย หิวจนแสบไส้ทั้งจมทั้งไถนา จะกล่าวถึงแม่ของเจ้าทอง หาบเอากล่องข้าวน้อยไปส่งลูกที่นา พอมาถึงจึงเอิ้นใส่ลูก ให้เจ้าผูกควายไว้มากินข้าวสา แม่เอาข้าวมาส่งเจ้าแล้ว ขอให ลูกแก้วมากินข้าวสาลา มีแจ่วบองพร้อมทั้งปิ้งปลา มากินซาลูกลาแม่เอามาส่งให้ เจ้าทองพอเห็นกล้องข้าวน้อย ย่านข้าวมีหน่อยเลยห้องมาใส่ กล่องข้าวใหญ่เป็นหยังบ่เอามา โอ้ยอีหามึงแทงไว้ท่าผู้ใด แม่เลยบอกกับลูกว่า กล่องข้าวน้อยก็จริงอยู่ล่ะแต่ว่ามันแน่นใน กินสากรจึงว่ามารดา ลูกจะรู้ว่ามันน้อยหรือมันใหญ่ เจ้าทองหิวข้าวเหลืออด เลยปลดแอกน้อยจะฆ่าแม่ทันที แม่แลเห็นว่าลูกจะมาตี เลยวอนให้ลูกปลาณีอย่าตีแม่เด้อลูกเด้ออย่าตีแม่เด้อลูกลา โอ้ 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 เออ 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 ทองจ๋าทองลูกลา อย่าฆ่าแม่ ฟังกระแส แม่ก่อน นะลูกนะ อย่าฆ่าแม่บาปกรรม จะตามมา เพราะมารดา มีคุณ เหลืออนันต์ ตั้งแต่เล็กจนโต แม่เลี้ยงเจ้า บุญคุณของแม่ มีมากหลาย เลี้ยงแต่น้อยจนโตใหญ่ ให้เห็นใจ บอกเคยเอามือไปตี ลูกลง พอเลี้ยงใหญ่ขึ้นมา พอละยศ เจ้าใจโคตรใจเลี้ยวไม่ชงน อย่าฆ่าแม่เลยลูกจ้าโปรดรู้ตน แม่ขอชีวิต สักหน เถิดลูกยา ท้องจ่าท้องบุตาอย่าสิทำ แม่กลัวแล้ว เจ้าทองไม่ฟังคำแม่สักหน่อย จับได้แอกน้อยตีใส่หัวมารดา ตีจนแม่มรณา ไม่มีความปราณีไม่มีความเมตตา ข้าแม่ตายท้องก็เปิดกล้องข้าว พอเปิดออกแล้วก็เศร้าเพราะมองเห็นเลือดมารดา ว่าจะกินข้าวก็กินไม่ลง กอดศพแม่ตนแล้วก็หลั่งน้ำตา แม่จ๋าลูกผิดไปแล้ว อภัยให้ลูกแก้วเถิดหนามารดา ข้าแม่ตายเพราะความโกรธา ยมบาลคงพาลูกลงอเวจี เจ้าทองก็คิดกลัวบาป เลยสร้างเป็นธาตุบรรจุกระดูกมารดา เลยใส่ชื่อธาตุกองข้าวน้อย เพื่อล้างรอยบาปกรรมที่เคยทำมา นี่แหละนะความหิวของคน หน้ามืดมัวมนฆ่าแม่ตนจนมรณา เพราะความหิวจึงฆ่าแม่ตาย ขอเตือนลูกหญิงชายอย่าเป็นดังว่ามา เป็นจังได้
ถ้าจะเห็นขอเชิญไปดู
ธาตุกล่องข้าวน้อยตั้งอยู่ที่บ้านตาทอง จังหวัดนั้นชื่อยาโสธร ถ้าอยากเห็นเชิญถอนไปดูที่ทุ่งนา เป็นจังได้นอท่านผู้ฟัง
เป็นจังไดนอ
คณะสารพันที่บ้านหนองเวียงว่ามา กองข้าวน้อยม้วนบ่อลุมป่า
ไอ้มัน
ถ้ามัวแล้วนะโอกาสหน้ายังมี ถ้ามัวแล้วนะช่วยปรบมือให้พวกฉันที
ให้
อาวสานสำราญรื่น
ชื่น
ชื่นชีวีนิรันดร ประนบน้อมพร้อมยิ้มรา
เปล่งว่า
ปล่งวาจา วาลาก่อน
ว่า
หมดเวลา
สา
สารพัน
รพัน
ต้องจากกัน
ตา
ตะวันร้อน
ขอบพระ
พระคุณทุกทั่วหน้า โบกมือลา วาละสุนทร ให้คิดถึงวันละหน่อยคนที่คอยเคยร่วมคอน ว่าใครเอ่ยในยามหนึ่ง เคยรำพึง ในวันก่อน แต่วันนี้สีแก้วตา หมดเวลาต้องจำจร ลาฝันพบกันใหม่ ก่อนจากไป ใจอาวรณ์ ให้สุขี ทุกวีวัน ให้สุขสันต์นิรันดร ให้สุขสันต์นิรันดร์เถิด